បងស្រណោះខ្លួនពីលណានាងអើយនេះតបងគ្រៀលគ្រូបីស្រណោះខ្លួនពីលណានាងអើយនេះតបងគ្រៀលគ្រូបីបងញឹមនាងសាយត្រីញឹមនាងសាយត្រីតឡោមួយរួមគ្នាក៏ថាកបាលកាត់សណានាងអើយនេះគល់កបុកជ្រក់កបាលកាត់សណានាងអើយនេះគល់កបុកជ្រក់ក៏ថាកន្ទុយទៅប្រកកាន់ទុយទៅប្រកបងលើទីឆ្នាំភ្នេះជាយហើយនាងជាណានាងអើយនាងជាយហើយនាងជាជាហើយនាងជាណានាងអើយនាងជាហើយនាងជាហើយនាងដេកពីល្ងាចនាងដេកពីលេកបងនឹងជាពីល្ងុយក្របីជួលជែកណានាងអើយនាងជួលមេឃអង្គរួងក៏ថាក្របីជួលជែកណានាងអើយនាងជួលមេឃអង្គរួងបើក្របីជួលបងក្របីជួលបងវិញជួលងងកាន់ទុយ ជួជាបងអើយណានាងអើយនេះជួជាគេពីលជួជាបងអើយណានាងអើយនេះជួជាគេពីលប្រងសក្រខិលប្រងសក្រខិលវាចេញចូលសពថ្ងៃបងស្រណោះអុយអើយណានាងអើយនេះស្រណោះខ្នើយជុំស្រណោះអុយអើយណានាងអើយនេះស្រណោះខ្នើយជុំកណៃតលាពីក្នុងតាន់លាពីក្នុងស៊ីសេថៃតងចនាងក្រាលតង់គូ นะเนี่ยเอ้ยนี่รันน้ำตั้งขเนย เนียงกราวตังปูกนะเนี่ยเอ้ยเนียงรันน้ำตั้งขเนย โอนเมียบางเอ้ยโอนเมียบางเอ้ยตั้งเริ่มแต่ถึงไงเงยนี้ ก็ถ้าสันตูบางมุยนะเนี่ยเอ้ยนี่แต่บางนะนุยนม สันตูบางมุยนะเนี่ยเอ้ยเนียงแต่บางนะนุยนม เนียงเอ้ยกลมยมเนียงเอ้ยกลมยมสีนมบางสันนี้ ประกวดเลือนบางเอ้ยนะเนี่ยเอ้ยเนียงเลือนไว้ระโงระงะ ประกวดเลือนบางเอ้ยนะเนี่ยเอ้ยเนียงเลือนไว้ระโงระงะ บ้านประปวนพเนกว่าบ้านประปวนพเนกว่าไม่เจ๊ตื่นสีจะงานนี้ บกบาลไตรประตวงนะเนี่ยไงเนียงจุลมาลวไตรกรัน บกบาลไตรประตวงนะเนี่ยไงเนียงจุลมาลวไตรกรัน เวเจเธอสีจะไงเจเธอสีจะไงจะมีบันทนิกมี เจ โอนเมียบางเอ้ยพี่โอนเมียขันบางเอ้ยถ้าโอนเมียบางเอ้ยพี่โอนเมียขันบางเอ้ย บางโนบีตั้งเอ้ยมันกูรอยนะนิ่งบานกี แสดงบางเอ้ยมันกูรอยเนียงบานกี เคลิมโดยกีกัดประมัดโดยนวกีชลี เคลิมโดยกีกัดประมัดบางโดยนวกีชลี ถ้ากระหม่อมบ้านกีบางกัวตรุงเองสดายกรอย แสดงบางเอ่ยบางกัวตรุงเองสดายกรอย
โอ้ทำอะไรแม่เลย
ก็อยู่ในช่วงพิธีการแล้วครับ
ต้อง
ก็มาได้ทันลองเสียง ช่วง
อ้าวจะไหนแมวบางปอนก่อนเจ้าเลิกช่วง
ประมาณ ห้าโมงเย็นพอดีนะครับกับทีมงาน
เออมาในเรื่องเลิกช่วงเนอะ
แสงทองภาพยนตร์ ห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ
อ่าช่วยมาเลยเนี่ย
เป็นหนัง ราคาย่อมเยาครับ
เงียบเลย
ราคาอยู่ประมาณ
เออเงียบช่วง
ชุดนี้ที่มาลงงานวันนี้ก็คือจอ ลงจอสิบสี่เมตรแต่ว่าลงผ้าจอประมาณสิบเมตรนะครับเพราะสถานที่มันมันแคบนะครับ
อาบอเนอะบางโอนโกนเจ้าหลานเอ็น
สถานที่มันแคบนะครับก็ราคาชุดนี้อยู่ที่แปดพันห้าร้อย
เออในเรื่องช่วง
นะครับ แปดพันห้าร้อย อันนี้ใช้ไฟบ้านนะครับ แต่ถ้า ชุดใหญ่ของทีมงานแสงทองภาพยนตร์ก็รวมเครื่องเครื่องปั่นก็อยู่ที่ประมาณ
เออ ช่วงเรื่อง
หมื่นห้าหมื่นหกพัน ครับผมสนใจติดต่อได้ครับ Facebook ธนโรจน์เจริญรำครับ
ช่วงเรื่อง ช่วงความเยี่ยมช่วยจัด
ก็ถ้าเป็น เต็มระบบเลยก็ตู้เบสข้างละสิบ สิบสองใบนะครับตู้เบสข้างละสิบสองใบ
การเจริญเนื้อลึกช่วง
นะฮะ เจ้านี้ใช้
คนถึง
ตู้เบสของ พี เอ็น แปดสิบ นะครับของช่างพลแล้วก็เสียงกลางจากช่างศักดิ์ศักดิ์ซาวบุรีรัมย์นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับหนังกลางแปลงของอำเภอห้วยราช อีกหนึ่งหน่วยครับ ราคาไม่แรงราคา รากหญ้ารากหญ้าเนาะเรียกว่าหนังกลางแปลงราคารากหญ้าดีกว่า ก็สนใจก็ติดต่อได้ครับ Facebook ธนโรจน์เจริญรำนะครับฝากไว้ด้วยแล้วครับและกันครับผมสวัสดีครับ